โลกสองนี้ยินตาว่าอ๋อดีค่ะ
เกิบเกิบ
เกิบเลยล่ะครับเพราะว่าปิ้งไก่ดอกค่ะ
แมนอยู่
คือบ่ใส่เอาละเกิบถือมาหยัง
มันมันกัดตีนค่ะ
เอา
ถือมาพ่อยข้าเจ้าจะว่ามีเกิบส่วนสูงน้ำมูสะดอกค่ะ
โอ้ยไปซื้อมาจากห้างใด
บ่ได้ซื้อค่ะ
เอาบ่ได้ซื้อไปได้ใส่
ได้มาจากงานบังไฟยโสธร
โอ้ยกูได้ไปเฮ็ดเฮียอยู่หันนี่แม่
ซุ่มเขาเจ้าย่านบังไฟไฟแตกพักกะแล่นเข้าบ้านเกิบเถียขี้ตมเพราะว่าไปแวกเขาหิวเขาหน้าบ้านพื้น
โอ้ย
เหมือดสองรถน้ำจังเหมือดมันแหม่ค่ะ สนุกใส่สนุกถือ
โอ้ บ่บ่ได้ใส่ตัวฉันน่ะ
บอค่ะ
มีแต่ถือเอา
ถือดีดีมันบ่กัดมือ
เกิบบ้านได้กัดมือฮะเนี่ย
นั่นเป็นตาฮักว่าจะว่าตอออยู่นะ
เออเป็นทหารกันดอกยี่แม่
เฮ้ย เกิบเก่าจังเสียเอามาให้หนัง
เอามาถือค่ะ
เอาบ้างไหมแม่
คนสิบ่รักของข่อยบอก
ไฟรักดอกงานลุงแนบไป
อันนี้กะลากเกือบซ้ำนี่มันรัก
โอ้ยบ่ว่าจะเกิบซ้ำนี่กูจะหัวต้องเกิบดีก็ดีเขายังรักได้เนี่ย
โอ้ยจะเขาจะเอาไปยังละ
ห่วยเกิบไปอ้อยไฟตัวเนาะ
วางไว้วางไว้วางไปใช้กันไว้ลูก
วางไว้เขาที่เบิ้งไรดอก
หาหมองหาหมอง
โอ้ยเหียงกันลองซองบัดนี้
หาหน้ามาดำ
ครับครับ
เร็วเร็ว
ก็คือแม่อีสัตว์แข่ง
กันกัน
บ่คือจะได้ตัวตอนมันค่ะ
แม่ก็ลูกที่สันนะ
อันผู้ใดค่ะนั่นน่ะเพื่อเอาอึ้งมาสุดใส่สุดผู้ใหญ่บ้านกันนั่นค่ะ
บ่แม่นอึ้ง
บ่แม่นอึ้ง
ไผ่ค่ะ
พอผู้ซอย
ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านนี่
คือคือคือบ่ให้พอมาคือยังให้คือคือผู้ผู้ผู้ซอยมาคือพอมา
ว้าย มันบ่แม่นจังสั้น
ถามว่าพ่อผู้ซอยเนาะตัวผู้ซอยแล้วบ่อยู่ติ
โอ้ยคอยนี่ล่ะผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน
โอ้
ไม่หยังอ่ะ
โอ้ถือกินไปฮื้อ
โอ้ย อ่ากินเลยเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านประกาศผู้ใหญ่บ้านประกาศเนี่ย ห้ามคนมาขายไปฮื้อเด็ดขาด
ไว้
หมอลำเมลูกอ่อน
อันผู้ขายไปเฮือนั่นนะจะยางมาใกล้ป่านนี้ เหม็นกะเหม็น ย่างไปไกลๆพูดล่ะ
ย่างไปไกลแน่หมอ
เอาของดีๆเนี่ยกับบ่ได้เว้ย เอาของเน่าของเหม็นมาขายบ่ได้ยางผ่านหน้าบ้านหน้าเมืองเขา
เออ
มาจากไหนเนี่ย
อันเท่าพ่อแห้งแล้วยังพูดจักอยู่ ป่าฮื้อบอป่าอีฮื้อบอ เจ้าของถือมาแท้ๆยังถามคนอื่นอยู่
บักปอบเนี่ยก็ฟังบ่ทีบ่ถวนก็มาเว้า เอาไปฮื้อบอเขาว่าซานเขาเว้าย่อ
โอ้ยย่อก็ย่อพูด
เอ้า
มักซิดาบ่ไปยังว่าอยู่เจ้าของพามาแท้ๆยังว่ามักซิดาบ่
ไม่หยังล่ะหมอลำไฟยิ่ง
ไอ้บ่เคยเห็นไอ้บ่
โอ้ยโมเมนต์หมอลำเป็นหวัด
อ๋อ ละนะ
โอ้ย เศร้าเนี่ยบางนั่นก็ได้ อย่าเฝ้าลำไม่หรอก
เป็นหยังหมอลำไฟยิ่งเป็นหยังล่ะ
เป็นหวัด โอ้ยคนเท่าสมือนี่เนาะหาเว้าเนาะ ภูมิต้านทานมันอ่อนมันหน่อย อากาศเย็นๆจังซี่มันก็เป็นตัวห่านรับมันก็บ่มุ่งจังเม็ด
เอาหันรับบ่มุ่ง
เออ
เอาเป็นหวัด
เจ้าภาพมันก็มุ่งแต่แต่เจ้าของผู้เดียว
ก็อยู่น้ำกันนี่ตัวไผจะไปมุ่งอยู่นี่มุ่งเจ้าของอยู่ใส่เด้อ
โอ
บ่มีนะ
้ ขี่ที่ก็ดอกกระเดียคนธรรมทางใจแคบแต่ใส่ว่าใจกว้างใจขวางก็ดอกกระเดียมาไปแล้วเรางุ่มจะเจ้าของผู้เดียวบ่นี่
มุ่งอยู่ใส่
ก็นั่นเด้
อยู่ใส่
นั่น นี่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 
บ่แม่นหมวกกันน็อก
ไม่ยังสนะ
หัวเจ้าภาพ
เอาหัวจะได้มาคือพลาสติกแต่
กูอย่างกูตีภาพสองอยู่เดี๋ยวนี้
อันเราหัวล้าน
ตีภาพสามซะเนาะ
อ๋อ ละนะ
เอ๊ะบักปอบนี่ไง เขากำลังคุยกันอยู่ ยังบ่ทันเว่าท่านว่าเอะอามึงก็สิล่ำโลด แค้นคือบ่เป่าแค้นน่ะ
เอาคือบ่เป่าแค้นกันนะ
เอาแค้นมาอย่าง
บอกแค่นี้ใช่ล่ะ
เป่าแต่ไม่แค่น่ะ
ใส่ละหมอ
เจ้าเจ้าจ้างมันแม่นที่หมอลำก็ได้
แค้นหยังวะ
ก็ค่อยจะเอ้าแค้น แค้นมากกับหมอลำนี่แหละ
เอาเจ้าว่าจ้างแต่หมอลำเลยบ่ว่าจ้างหมอแค้นได้ล่ะ พอยก็บ่ได้เอามาแล้ว
อันนี้แสดงว่าบ่ได้เอาแค้นมา
บ่
เจ้าบ่ได้เจ้าเจ้าบ่ได้ระบุในสัญญาจ้างหมอลำและหมอแคนเจ้าบ่ว่า
หาขวบ ให้เขาแลกกันจ้างหมอลำก็สิแล้วหมอแค้นตัว มีหมอลำถ้าบ่มีหมอแคนปีสว่าเป่าแทนไผจะมาอยากฟังเพิ่นก็ยังว่านั่นเด้
เฮ็ดหยัง
เราสูบ่เอาแค้นมาสูสิลำใส่อีหยัง
กะลำใส่ไม้นี่ล่ะ
ลำสมัยก็หูอยู่แต่แค้นบ่ได้เอามาสิลำใส่อีหยังว่าซั่น
กะลำใส่ไม้นี่ก็ได้
โอ้ยมันคนละใส่หาต้มมึง
คนละใส่จะได้มือนี่เสียข่อยลำใส่ไม้ให้ลำใส่แค้นซะนะ
โอ้ยเราหมายความว่าจังสี
ลำใส่
แค้น
ลำใส่ทั้งไม้ทั้งแค้นนี่ล่ะ
อันติดสูตรโป้ไส้ไล่น้อยสอยไงน่ะนะ ลำใส่ทั้งไม้ทั้งแค้นซะเนี่ยเดี๋ยวนี้เจ้ามักไล่ไหนล่ะ
มักไล่ยืน
โอ้ย จะมันบ่ยากให้เนาะ
ประเทศเจ้านอนลำมีอยู่บ่ดิ เขานอนลำเป็นอยู่ที่หมอลำนั่นน่ะ
จากลาไล่ยืนมันจังฐานะคันนั่งลำมันแค้นตักอัก
คือไล่ของแค้นไล่ของแค้น โป้ไส้ อ่ายังก็สุดสะแนน
สแนน
ลองหน่อยลองใหญ่น่ะเขาเอิ้นว่าไล่เขาเอิ้นว่าไล่
เอาได้เวลาสิลำเลยทีนี้
เออ
เนี่ยคือบ่ปล่อยลูกโป่งซะนะ
ฮะ
คือบ่เปิดงานปล่อยลูกโป่งซะนะ
โอ้ยงานหน่อยๆสิเขาบ่ต้องปล่อยดอก
เอางานน้อยเขาก็ปล่อยหน่วยเดียวก็ได้ตัว
โอ้ยหน่อยเดียวก็บ่มันมันก็บ่บ่จำเป็นดอก
บ่ได้เตรียมมาบ่ได้เตรียมมา
บ่ได้เตรียมมาจังได๋กันนั่นเด้คือบ่ปล่อยปัดได้สิปล่อยเชือกผูกอยู่นี่แม่นี่แม่นี่แม่ ลูกโป่งหน่วยนี่แม่
มึงลองมาจับอีกมึงดู
ฮะ
มึงลองมาบ่ายอีกมึงดู
บอกกับบ่ไหวละพี่ อันขอเวลาแต่งตัวก็ได้เจ้าภาพ
โอ้ยจะพูดเสียเวลาครับบ่
เสียเวลาจะได้ผู้ใส่จกหน้าจกหลังแป้งก็หูที่เหมือนความสวยความงามก็เสียบเหมือนเมื่อโลด
นี่นี่แต่งไว้เด้อแต่งไว้เด้อ
ข้าวเดียวเท่าไหร่ค่ะ
เวลาเป็นเงินเป็นทองเลย
ไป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 
ไว้เขา
อันขอเวลาในเจ้าภาพ
เออ
เฮ็ดหยังอีกล่ะไฟใส่
ไปไปเขา
ขั้นมักสวยมันก็บ่คอยใจเย็นๆจะตัวกันเนี่ยหมอลำงามๆไปไหนเนาะ
โอ้ยมันเสียเวลานะเร็วๆเขาเร็วๆเขา
เอาเจ้าภาพไปเล็ง
ขั้นฟ้าเป็นขั้นอยากถือใจกับหมอลำเองเจ้าของรถนะ
เอาผ้าแตงเขาเจ้าภาพเพิ่นใจฮ้อน
อย่าอย่าอย่ามัวแต่ว่าอะไร
อันอันลิปสติกเขาไปใส่ล่ะ
โอ้ยบ่ต้องท่าบ่ต้องท่าเลยขันมันปานนี้เราบ่ต้องท่าเลย
เอา
ท่าแต่แป้งนิดหน่อยพ่อ
คอยก็ได้
ขอเวลาทบมาบาทจังหน่อยนะคะ
เอ้า
โทรศัพท์อีกบัด
นี่เป็นโทรศัพท์เสียอยู่บ่นี่
เอายังโทรศัพท์อยู่
โอ้โทรศัพท์พร้อมมาเนี่ยเอา
โซ่ยัง
คิดบ่
ฮัลโหล
อืม
ฮะ
อย่างน้อมาอย่างน้อ
มาเนาะ
ว้าแล้ว
ไม่อย่างไรไม่อย่าง
เป็นหยังอ่ะ
ก็เป็นนังสิ
ไม่อย่างน้อ
กูก็คักบัด
เป็นหยังเนาะมาเลยเนาะ
เป็นอย่างน้อแม่หมอลำมา
ก็บอกแล้วครับมืดปืนตายจะพาลูกขวมทางอย่า
โอ้ย
ส้นเลยเด้อบัดนี้
โอ้ย
ไปเนาะ
ตายทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้ยสงสัยแม่ป้าเรามั้ง
ไม่ไงเดี๋ยวพูดเนาะโอ้ย
ขับมืดปืนตาพวกขับรถกันนะมันปูจากทางโกงบริวารทางโกงเล่นเบิดเงี้ยเบิดนี้
เออ
เป็นญาติกันบ่
โอ้ยน้อยปล่อยแม่กู
เป็นยังไงล่ะ
ตายทั้งแม่ทั้งลูก
ตายทั้งแม่ทั้งลูก
แล้วคอยว่าแล้วขับรถเนี่ยเขาเบิ้งดีๆนี่ มันเป็นยังไงล่ะเท่า
โอ้ยบ่มีกระจิตกระใจล้ำน้ำมูหรือระบุคานั่น
โอ้
ข่อยเหียออกเว้ย
อันอันหมอลำอันลูกเจ้าที่
อย่าเฝ้าเอาเถอะคนกำลังมามีจิตวิจัยอยู่เห็นว่าล่ะเขาให้กันเนี่ย
โอ้
ว่าลูกความหยังป้องหาเพียงพอไปหมองอื่นพูดสะพานลอยเขาเฮ็ดให้ความคือว่าว่ากันความเสียงบประมาณมันน้อยเบื่อ
โอ้ โอ้ย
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 แม่จะเฝ้าให้แห้งจังซี่เถอะ
โอ้ยเท่านี้
ป่ารถขึ้นหม้อบัดนี้
เศร้าก็ดีเศร้าตัวผู้ใหญ่ให้ไม่ได้คอยเศร้าตัว เงี้ยเงี้ยเงี้ย
มันเป็นธรรมดาแหละเห็นใจเห็นใจ
อันเป็นจังไหนตายทั้งเบิดเลยตีทั้งแม่ทั้งลูกเลยบ่
ตายทั้งแม่ทั้งลูกบ่คอยบ่คิดคาดฝันว่า
โอ้ยเป็น
อันแม่ป้าตี
บ่ค่ะ
โอ้อันแม่ใหญ่อยู่ข้างบ้านตี
บ่
ผู้ใดล่ะ
ไก่ไม่ลงอ่อน
โอ้
อ่าเอ้ย ถามนางโดนนางดี เฝ้าได้ไหมเขาแต่งตัวไว้ไหมเขา
ผมว่าท่านแล้วทีค่ะ
บ่ บ่ได้แต่งตัวเดียว
อยากน้ำไก่ตายหลงฟังว่าสันเว้ย
แป้งผูไปแล้ว เอา
พวกซ่าไปฝากนะต้มใส่กันซะ
ไปแต่งยังก็ลองเขาแล้วมาเนี่ย
โอ้อยาก
ญาติเกิดมันเก่าค่ะ
อยากเกิดมันเก่าไปยังน้ำมัน
ถือหยังมาพยาบาลถือหยังมาบ่เนี่ย โอ้ปี้หยังล่ะโอ้ประกาศให้นะ โอ้เพิ่นว่าบ่ให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเพิ่นเลยเพิ่นอยากอายประกาศเอาให้หมอลำประกาศหัวหน้าหัวหน้า
เออว่าไปยัง เอาหมอลำ
ประกาศประกาศ
แต่งตัวไว้เขา
เฝ้าแต่งแน่นะ
เออ
แต่งตัวนั่นแม่
เอารูปหน่อยๆกับพ่อหรอนะ
ฮะ
ท่าหน่อยๆพ่อ
ฟ้าบริยามเสียเวลาบ่ตี
เออเพิ่นเสียเวลาเพิ่น
เสียเวลาเพิ่นเนาะ
เออเสียเวลาเพิ่น
จังแล้วขอยันมันบ่นี่คือพวกถือใจเพิ่นล่ะ
เอาละจังไหนก็ได้ดอก
เตี้ย
เออเพิ่นพอใจแล้วเออเอาเขา
พอฟ้าเนาะ เสียเวลาเพิ่น
เสียเวลาเนาะพ่อใหญ่
ลูกหลานมันทาแล้วงอน้ำกับตากับแห้งแล้ว
อาเสียว่าอะไรแต่งรถ
แมนเอาเขาเว้ย มาวานใส่หน่อยเอาข้างใต้เอาเขาจักกะเล่เอาเอาเขาข้างล่างอีกว้าย โอ้ย
โอ้ยสมพ่อมันเหม็นเด้อ
หัวเงย
โอ้เป่าถิ่นพอกันมา
เป่าที่ก็ไม่ได้ บ่เป็นระเบิดกันนะ
เจ้าคนนี้หมอลำไฟแค้น อ๋อละน้อง ขั้นเห็นหน้าเห็นตาทางหมอลำไฟไส้ประกระทวงเขาต้องหันนะ ว่าสมัยสมัยนี่สมัยพัฒนาการสมัยเพิ่มสมัยเสริมสมัยเติมสมัยแตงพระวานั่น ป้าคอยได้เป็นหมอลำใหญ่ เขียนคิ้วก็เขียนใหญ่ท่าปากก็ท่าใหญ่ตาก็ตาก็ใหญ่ว่าข้อข่อยก็ใหญ่นมข่อยก็ใหญ่ท้องน้อยข่อยก็ใหญ่ไต้ท้องน้อยของข่อยคือใหญ่ของพ่อของแม่ผู้เจ้าบ่ใหญ่ติหีเนี่ย อ๋อละน้อง
โอ้ย มันเต็มหน้าของมันแล้ว
ขอโทษค่ะ บ่ได้บักเมื่อหนามือสี่ใส่บุได้ตรอกว่าตรอกว่า หมอลำผู้หญิงถนัดใส่ตัว ขอโทษขออภัยคำหมอลำผิด
ถนัดซ้ายมันยังบ่บอกไว้ก่อนเหรอ
โอ้ยขอโทษขออภัยคำหมอลำผิดพลาดไปขออภัยหลายๆจะดอก
โอ้ยเทื่อหนึ่งแล้วเทื่อสองแล้ว
จักแล้วเงียบไปตั้งแต่ยุบหมองเก่าไว้นะเนาะ แต่หมอลำไฟยิ่งถนัดใส่ซะละว่าหมอลำไฟใส่ผมถามคอยถามหมดทุกอย่างทุกแนวผมว่านั่นเฮามามือนี่มานำกันจากคนบรรณวานั่นแหมว่าทางจากนี่ไปหาคนจันทร์จักกิโลเลยจักกิโลมีจักเม็ดจักเม็ดจักหลักจักเสาจักคงจักงอบรรณวาว่าเปิดทุกอย่างทุกแนวบรรณวานั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันข่อยบ่ได้ถามเจ้าจักเทื่อที่นี่ไหม
เจ้าก็ท่านถามจิตนา
บ่
ก็ท่านถามก็แล้วไปโรจนาเอาเจ้าขึ้นจากมาลำไฟแค้น
เอา
อ๋อละเนาะ
เฮ้ยหาต้มเลย ถึงหากูอีกแล้ว
เฮ้ย เจ้าภาพจะได้มาใหญ่มองดูคือกบจะให้เนี่ย สาดไปตั้งนี่สองเทือกก็ถือสองเทือกกันยังว้ากันยังว้าเทือกที่สามสาดปัตตานีอันถืออยู่คือเก่าอยู่
ก็ใส่จะบอกเจ้าว่าถนัดใส่
จะแล้วเจ้าใหญ่มองก็บอกบอกใครนี่แล้วล่ะ
โอ้ที่ยาได้บอกตาพี่เสือบอก
เฮ็ดจะได้สนาสร้างหัวมาแล้วน้ำลายถมจะออกจากปากเจ้าหัวสื่อสื่อใสได้ดิแม่
โอ้เขาหมาว่าแต่บุยหานี่
หมาบ้านเจ้าว่าเป็นสบอเทว่าหมาว่าเป็นเป็ดเทพที่บ่พอละวงเป็นผู้บอ
มันน่ามองเก้าดีแล้วพ่อยังไงมอง
นั่งมองไหนก็บอกมันคักๆในตัวเนาะ
เออ
มันที่ยากได้บอกตายอย่างกันเลี้ยวมาสักกันจะคอยศาสตร์บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
เหลียวบางหัวมันยังน้ำลายพุ่งออกจากปากแต่หัวสิถืออย่างนี้เนาะ นั่งมองไหนแท้ๆบอกมันชัด
กูจะนั่งนี่
ๆง่ายๆ
เออ กูสินั่งนี่
คิดให้เข้าใจ
หมายความว่าบ่ง่ายมองอีก
เออมึงอย่าว่าหลายความ กูมือขึ้นมาแล้ว การข้อสัตว์ สันแข็งมึงเนี่ย
เสียอะไรทั้งไหนและทั้งหน้าทั้งหลังนั่นค่ะ จ้างหมอแล้วมาอวยใจหน้าใส่กันในตี้
นี่นากู
เนี่ยนั่งสั้นนะไม่ยังสนะ นี่ไม่ทั้งไหนไม่ยังสนะ
งอน
งอนเนี่ยมันคือทั้งหน้าแต่สนะ
หมอลำไปนี่
มึงจะมาหยุ่งกับกูเลยนะอย่ามาหยุ่งหัวกูเลยนะ
โอ้ยผมสามเสียนเอาซ้ำมาสิยงย้อนเนาะฮัน
กูย่านนี่หานี่อยู่เดี๋ยวนี้
ยากกะแล่นนี่ที่แม่มันนั่งตายห้าสิแตกทั้งห้านี่สนะ
กูอยากมึงตกห้าเนี่ยเนาะ
ห่านปูอยู่เลี้ยงยังกูสิแลนตกห่านเนาะ
มึงบ่ได้แล่นนี่แล้ว
เฮ็ดหยังสนะ
กูถีบมึงตก
ถีบที่คิดว่าท่านี่เป็นจักรยานเนาะ เจ้าถามคอยมาหอดมองไหนก็ว่าหันนั่นน่ะ เจ้าว่าจากนี้ไปหาชัยภูมิจากกิโลปฏิเจาว่านั่นน่ะ
อันนี้ก็บ่ได้ถามอีกเลยเท่าหน้านี่ก็ได้
เอาพระท่านถามติสนะ
บ่
เอาพระท่านถามกันแล้วไปท่านเจ้าขึ้นจะมาลำไฟแค้น โอ้ละเนาะ
โอ้ย หาต้มปอดมึงเลย
ผู้ใดเหยียบตีนเล่า ห้องโอ้โอ้อยู่เสนา
กูห้องใส่มึงนี่ล่ะ
ห้องใส่ยังข่อย
ลำบ่เป็นตาสแตก
เอาลำซื่อๆไไม่อิ่มคือเขาขึ้นน้ำนี่ซะบ่
บ่ได้หมายถึงว่ามันลำบ่ดี
จะได้คำว่าเขาบ่ดีมองบ่ดีมองไหนว่าเขาให้เขาได้ผู้ใดเอา
บ่ได้ด่าผู้ใดดอกกูเห็นมึงลำมึงมีแต่โอละน้อโอละน้อซ้ำนี่
เอามากแบบไรสนะ
บ่เห็นไปใส่มาใส่จะเถื่อเว้ย
โอ้เห็นบ่ล่ะเห็นว่าบ่ล่ะ จ้างหมอลำมาบ่มีเนื้อหาสาระ
อืม
เราเฮ็ดบุญทั้งเถื่อคนพ่อนาพาพ่อผืน
อืม อืม
สิบบันซาหาบลือไทยบ้านหัวบ้านเขาหูเมิดว่าพ่อเนี่ยเป็นคนจังใด
อืม
เด็กน้อยเขาหูว่าพ่อเนี่ยเป็นคนหัวล้านเป็นบ่ล่ะ มันมาเฮ็ดแบบนี้มันเสียชื่อเสียเสียงเล่าสันนิษฐานั่นคนเป็นคน
มึงบ่ต้องมาเว่าประวัติกูคันมึงเว่าแบบมึงนี่เว่าหมาหมาไปจะมาเว่า
เจ้าเป็นคนเปิดเผยเป็นบ่พ่อใหญ่สนะ
เปิดเผยว่าเอาเอาพ่อแน่เนี่ยเป็นคนจังไดเป็นคนดีจังสันจังซี่
เออ โอ้เพิ่นเป็นคนผมดกปกไหลตัว เหลียวไปเลยกำสักเมืองจะตัวผมมันนั่นน่ะ แต่มันก็รอก
อันนั้นมันก็ขัดความจริงแหละนั่น
ฮะ
มันบ่ถือความจริง
คอยว่าว่าเจ้าเป็นคนเปิดคนแปลนว่าก็ผิดเพิ่นคันว่าเนี่ยว่าผมดกปกอะไรไปผิดเพิ่น
มึงบ่ว่าเป่าแปนแนวนี่ที่ล่ะ
เป่าแปนได้ไหนโอ้ผม
มึงว่าหัวล้านน่ะ
โอ้เอาหัวหัวหัวเจ้าว่าล้านตีหัวมันเปียกบ่โม่ติสูไปอยู่หัน
โอ้ยมันกะแมนอยู่หาขวบมึงว่าน่ะมันมันมันซื้อโพดจะได้ยะเดีย
เอาซื้อจะได้ครับว่าซื้อเอาคอยไปเป็นผู้แต่ไม่สนะ เราว่าเห็นบ่ล่ะ เจ้าภาพพระเจ้าต้องตีเขาหากินแบบนี้มันบ่ไรเฮ้ยยังต้องตามใจเจ้าภาพพระเจ้าภาพ
แม่น
มันบ่แมนกูหมายถึงว่าล่ำเออามันก็โอละนอเออาก็โอละนอโอละนอโอละนออยู่สิเบิดขึ้นเอาโลด
เป็นเป็นผู้จ้าง
เออ
อ๋อเพิ่นบ่มักบ่รับโอละเนาะ อาเพิ่นบ่มักโอบ่รับบ่รอก็บ่หยังเขาตามใจเพิ่นเพิ่นเป็นผู้จ้าง
อืม
เอาเจ้าขึ้นจะมารับไฟแค้น แท้ละแน่ เอละแต่กันแม่จะเสียมาแล้วไฟใส่ไฟจะเสียไปแท้แบบแม่ด้วยแว่เนี่ยหยังแม่ได้ว่ามันนี่แม่จะเจ๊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 
โอ้ยหาต้มเว้ย
เจ๊